ลามดำพานสันธรรมันเทศนาจามาตั้งแต่ทัศพรกันเขานาหังปัญจรสารทุงการหิมมาพานกวังไก่ส้นเท่าทวงอัจจันทนาขันบทที น้ำตามปีนดินตกคนยืนถูกห้องให้ เห็นวานสีทอนไทยได้ผ่านพางจากบุรี วันดาพเวสีทอนเท้า นา สองอ่อน ไปไกลสวมเบียนใส่ยาวโยด เทมพันดามโปรดกูนายอมบังคาให้เฮาปมหอนเขาบงกด พางก่อนดาโดดปดไว้ยังเพียงทรงเครื่องเวียนเศษเป็นราศีแพ้ไม่ตีทุกคำสอน พอมาหอเท่าอันลือง สื่อวานสุยสังกาภามสุยสังกัวพามบางคาริงคันดันเท โหสารทาว วันโดนราชาปุริสาทางใดนอดาสนหญิงสายฝูงใด ขานมานั่งฟังธรรมเหงานอนเพิ่นว่าสิตายไปเป็นนกเขา ระวังเด้อผู้ใดเหงานอนนั่นเด้อ นอนดาโซนหญิงสายฝูงใด ขันมานั่งฟังธรรมอิงเศร้าเพิ่นว่าสิตายไปเป็นกับแกม โหสารทาวนโดนดานสามปุริสาทางใดนอนดานสนหญิงใสหนุ่มเนา มาทำบุญยานได้ในเฮ็ดนาเศร้ามันสิได้ผัวผู้เฒ่าเฒ่าดำกอดสาคี คือดังนางอมบินตา ทำบุญเฮ็ดนาเสามันจึงได้ดพามผู้เท่าเท่าดามกอดสาคีงติงตัวนี้บ่ได้ ขี่ให้หินนาพามมันตินตามบอนได้ขาดเพราะฉะนั้นนักป่าเจ้าทางได้ การทำบุญนาน ให้เฮ็ดนาสีซุ่มสู ม จังสิได้ ผัวผู้น้อยเมียผู้หนุ่มมากอดอ้อนคิงดีนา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 โยมนาม เอาดาถึงกันหา ฟังวาจาสิเทตอ ขอเดียนเสินพี่น้องสดับเรื่องนิทาน นะ ผ้าก็เป็นผ้าขี้อายเนาะแม่เนาะขอตัวเด้อบ่ได้แนมเบิ่งหน้าแต่ไปให้แนมเบิ่งหน้าผ้านะแต่ข้าผ้าบ่แนมเบิ่ง คอยสิได้ก้าวตานถึงกำเนิดเดืองสู่โศกสมกับปกลงดังขี้ได้ได้กายเศร้า เป็นยิ้มมาดูมปุ่มเป่าเหม็นกุยโสโคกโดกขี้เห็ดขี้กากเหือดมาโหมเต่าแต่ผู้เดียวนะปากกะปากเบี้ยวเบี้ยวรังกะใหญ่ห่อเหินนะตากะเดินหูกะลากะดูข้างเดินบำ จากแม่นกรรมยังนออาเป็นมาแต่พันเกิดกำเนิดมาเดือดห้องเครื่องของเผาตะกูล นะ คอยสิเดามาแต่ผลเข้าเมื่ออยู่ในคันแม่มันฝันนานาประดาใจจวนบา ฝันว่ากินมากว่าเมื่อเจ็ดหามกับพุงไก่ดาบเดือดไก่หมดตั้งสามกะสามอีเดิงป่านนั้นกะบ่พอ นนะ ลาบเลือดงัวเมื่อซ้ำสีหมอยอสดจนหมดแปนตื่นขึ้นมาก็เลยหิวคิดอยากกินบ่มีแล้ว แนวว่ามันมีทองเห็นอันใดได้กะอยากนำนายไหลอยากแต่ก้อยซอยใส่ใส่บักนาว แม่มันแสนปวดดาวทนทุกข์ทรกรรมเป็นน้ำแนวสู่รากาย เพศภายอยู่ในท้องประคองตนสิตายเมียน10 เดือนจวนสิขอด แม่มันเจ็บปวดท้อง7 มือแต่หวนหน พอเมื่อมันออกผลแม่ได้ขาดใจตายเกิดเป็นสายบ่คือเก่าพอได้เอาไปเลี้ยง ผู้ไก่เคียงบ่หานตองจับใบอุ้มกอดทอดบ่กล้าเข้าใกล้ไผพ่อกะไม่เหมือน แม่นไผไผก็ได้เอิ้นว่ามนุษย์อัปปีเป็นกะดีอัปปรังบาปกรรมน้ำตองพอมันปองปุงเดียงเข้าเดียวก็ตายจากหากเป็นผู้ยาไรเอามาเลี้ยงว่าต่อไป นะ อยู่มาผู้ยาไร ไว้เสียบสังขารตายายได้สงสารได้อับเอาไปเลี้ยงเพียงว่าพ่อเข้าได้ ตายายกะมุดหมอดหอดโมกะเข้าใกล้ไผพ่อกะไม่เหมือน หอดพ่อลุงแม่ป้าผู้มาเลี้ยงต่อมัน กับทั้งอาวอาโมนานเครือญาติสายโลหิตเขากะเสียชีวิตนอกจากมันไปเกียงผู้เอาไปเลี้ยงกะเพียนกันตายเจ็บมักโตแสบผ่านพี่น้องสูญเผ่าว่าเผ่าพันธุ์นะ นับตั้งแต่มือนานมันกะเราจรจัดปะอาศัยอยู่ในวัดหมู่ประสงค์กะทรงวนท่านประคุณก็เลยให้มันหนีไปบ่เลี้ยงต่อก็แต่ความเดือดร้อนประสงค์อ่อนบ่ถือการ นะมันก็เลยดุนดานออกเที่ยวหาขอดอไปตามคามี คำใสกะนอนหาน พอเอาขันเอาผ้า ขอเงินตาเบี้ยบาท ขอเทื่อนั้นเทื่อนี้กะมีขึ้นมากได้ ไว้ยาไกเป็นทอ สังขารดาวก็ได้อ่อน คดกะหลังแอวกะควง ทรงดากว่าแต่ดังนะ เงินกะยัดใส่บาง ห้อยกะสาบอาจไพ ตั้งไปไปไปมา คิดอยากหาบ่อนเก็บเมียน เฮือนบ่ดีสาด้วย เถิงข้าวสวยจนสิแย่ง แย่งไปฝากเสี่ยวไว้ ฮักษาไว้ให้เบิ่งดู เสี่ยวกะเดยบ่ฮู้สาเหตุหายานา นับแต่มันหนีป่าห่างไกลได้ดวง ของทั้งปวงกะหมองเศร้า สูญเสียปีปน เคยฮั่งมีเกิดทุกข์จน เอาเงินเท่าไปจ่ายกิน จนว่าหมดตลอดสิ้น ห้อยกะสาบอัดไพ มันมาถามเอาคืน ดอกเมื่อยบืนละยืนเสือ คักดันเด้อข้าวนี้ บ่มีหยังสิแทนตอบ มอบลูกสาวให้แก่เฒ่า ความเบาโดดบ่มี คักกะใจแล้วบัดนี้ คนแก่ได้เมียสาว ฟ้าวพาขึ้นเคหากะตูบตองมองมัว ผัวเอาแขนนางน้อง เมียแพงบ่ได้แต่ง แบ่งใส่ผามตูบน้อย บ่อนเคยได้ว่านางนอนนับ จังว่าแก้วกำก่อนนางนาฏอมิตา คิดเห็นคุณมันลา จังคอยมาบ่ขินได้ นางก็โศกาไห้ โอ้ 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 โอ้ย เหลือใจบ่เคยขาด วาสนาผู้ข้าสั่งมาต้อยว่าต่ำดิน คิดอยากกินแกงฮ้อนอ่อนซ้อนดี ได้กินแจ่ว คิดอยากกินลาบก้อย พัดมาพ้อแจ่วกะปู มนะ เสียหลายดี ยอดสู ที่เคยฮักเสน่หา สิ้นสตาบ่สมหวัง จึงไหลพันตะไลมา บุมบุเพคงสร้างล้อมมาผู้เฒ่าแก่ คุณพ่อแม่ก็ต้องใส่ จึงจำให้ ว่าอยู่ดอมนั้นนานา ศรัทธาอยู่ นอ อามิตาพำพร้อม ยับ ยับเข้ามาก็ไม่เปียกอะไร อยู่ใกล้พระมันจังสิอุ่น ยับมา <laughs> ยับมาพี้ พี้ มาใกล้ๆ พี้ก็บ่เป็นหยังดอก ยับเข้ามาโลด อยู่ใกล้ๆ พระมันจังสิได้บุญได้ บางคนว่าใกล้พระได้ย้านบาป เพราะว่ามันบ่แม่นได พระเป็นผู้บอกศีลบอกธรรม เข้ามาใกล้ๆ บ่เป็นหยัง แฮ่งได้บุญ ถ้าว่าเข้าถืกได <laughs> เอา ฮอดไสได้บ่นี่ เอา ผู้เทศน์ก็เทศน์ไป ผู้ฟังก็ฟัง แต่ก็ระวังอย่าให้เปียกก็แล้วกันเนาะ ยับมาแม่ ยับมา ยับมา ยับมาจ้ำธรรมาสน์นี่ก็ได้ ปะไว้แต่ทางอาตมาสิลงขึ้นลงนี่ก็พอนะ <laughs> โอ้ย ธรรมศาสตร์ซุ่มเย็นคักเนาะบัดนี้เนาะ อามิตาพำพร้อมทำหน้าที่ภรรยา บ่อิดหนาได้ใจ ว่าผู้ใดสิหัวรอ พามกะพอนอใจด้วยเสน่หา หากพอซ้ำว่าพอได้ลูกน้อย แนวสิต้อยกะบ่มี สุขแต่ในโลกนี้ ว่าแม่นอยู่นำพาม แม่นไปถามสมแซว ซื่นใจหัวยำนะ จนว่าพามโนแถวบ้าน ด่าเมียตนข้าเก่ง อยากให้ปีนนิดให้ได้ คือนางไทยอามินตานะ หญิงสาวบ้านพร้อมหน้า พวกถืกลาโกลาหล บอกว่าผัวตนบ่เคยตี ถ้าบ่มีนางบา พากันไปรุมฆ่าอมิตาอยู่อิมตา เรื่องนานาเสียดเย้ยอิงถ้อยว่าต่างแดน นำโคตรเสือเมืองนอยา งแค้นจึงได้แดนนำเขา เอาก็เอาผีพาย ผู้แก่กายบ่อายบ่มีบ่นมแน่นผู้เป็นแฟนโนสู่เก่าสั่งมาเอา ผู้เฒ่าได้ดุมเบาดาพันนางนาม อามิตาโอ้ยแลนหอดบ้านได้ให้จมนมจับพามุกตาเป็นนางกะเราโมทนาย่อยเป็นอย่างน้อแพงซอย วันตาจึงให้จมแดนไปจมเจ้าอย่าให้ผู้ใดต้องว่าต้อยตี ว่าหานสู่มือนั้นเจ้าก็คืออยู่ดีดี บัดนี้เป็นอย่าง นะจึงเหตุนาเข่งมามังยางบางอย่าง ไผ สั่งเหตุให้แก้วกูเดืออีนางกูเดือหรือว่าอีแก้วกูนี่ไปโจกคนไม่สอดแม่งกอดตอดมืออีแก้วกูเดืออีนางกูเดือ เดือว่าอีแก้วกูนี่ไปโจกคนไม่บากขันขากบมืออีแก้วกูเดืออีนางกูเดือ เดือว่าอีแก้วกูนี่ไปโจกคนไม่แต่กับแก่กบมืออีแก้วกูเดืออีนางกูเดือ หรือว่าอีแก้วกูนี่ไปโจกโกนไม่ดู แมงผู้ยอดได้ ใส่มืออีแก้วกูเดืออีนางกูเดือ หรือว่าอีแก้วกูนี่ สิมาทุง โอ้ยมานาให้ ข้านิ่งถึงสู่เก่านางเอ้ยสั่ง ดื้อเขาเบาว่าเจ้าได้ผัวผู้โกสิมาย่างว่าแยกเอา อมิตากาจึงเบาจาต่อผัวสาราไขว่าจาดอกออกสู่ผัวเท่า ม ว่าหางขี้เข็บนั้นก็บ่ได้ตอดกูนาอันแมงงอดนั่นก็บ่ได้ปักกูนาเขาด่ากูนาเขาตีกูนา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 พามนา คือว่าอีหนึ่งนานมันเอาบางกอกยอกกูเดียวสมัยกอกกูอีนานกาย อีหนึ่งนั้นผมแดงแดงจอกปอมแดงดินออกใส่กูอีนานกาย อีหนึ่งนั้นตำออดปอกดากขอมันกองคนใส่กูอีนานกาย อีหนึ่งนั้นนมยานยานมันเอากำปั้นฟาดดังกูดัง จูนกูสมัครน้ำลาย มันตีพาดานเดว กูสมัครลำไลนั่นแห่งหาย โอ ว่าพามือ เอ้ย โอ้ยกูอยากอายเดือดนจึงเฮอนว่ากับตา ต่อแต่นี้เขาได้นำสีเศร้ายุงบ่ห่วงหา ขันมีท่าสาใส ตั้งตีนดอกใส่สวงกูยังสีอยู่ยังเทียมทางละพางสอง ขันบ่มีกูสิกลับขึ้นห้องเฮือนสานบ้านพ่อแม่กูได้เอาจังมาทุกน้อยากแท้ มันแสนเศร้า อาหัง มนุ โอ้ย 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 นอ พามกะจึงยุกโย ว่าแม่ตาหวานตั้งแต่ไปขอทานสู้กินกะจวนบ้า ขอตาสาไผสิให้ อย่าจะไป ดอกไม้ต่างทุกสิ่งอย่างพี่สิสู่ให้นางน้องอยู่สบาย ອັນວ່າເຂົ້າແດ່ນ້ຳນະ ຊິຕັກເອງ ຊິຮ້ອງເພງໃຫ້ຟັງສຽງ ລະກ່ອມນອນໃນມຸ້ງ ອະມິຕາວ່າຍຸງໂຍງ ເມຍໃຊ້ຜົວເປັນກຳກໍ ຫາກວ່າເຈົ້າຂີ້ຄ້ານ ຊິຄືນບ້ານບໍ່ກ່ອນງ່າຍ ອີຕາພາມກະຈຶ່ງຍ້າຍເຂົ້າສູ່ປ່າຄີດີ ເພື່ອຊິຂໍສອງສີກະຢູ່ດົງພົງລາວ ຫາຍໃຈຍາວເນາະໃຈສັ່ນ ຄັນບໍ່ໄປຢ້ານເມຍຈາກ ອອກປາກເອີ້ນສັ່ງນ້ອງໃຫ້ເນົາຫ້ອງໃສ່ກ່ອນ ໃຜຊິມາດອນຊື້ໄມ້ຫັງຄັງຍອມ ເຈົ້າຢ່າໄດ້ນັ່ງໃກ້ລະຂາຍໃຫ້ວ່າແກ່ມັນນຳ ໃຫ້ເຈົ້ານອນຢູ່ໃນຫ້ອງປະຕູເຮືອນອາເຈັບ ຄັນແມ່ນເຈົ້າປວດນອກບ້ານກະທໍ້ນ້ອຍຂີ້ໃສ່ເຕັມ ພີ່ຊິເດມເນາະໄປທຽມ ເຂົ້າກັບມາໃຫ້ມັນກ້ຽງອ່ອຍຫອຍ ຢ່າໃຫ້ຊາຍເນາະໜຸ່ມນ້ອຍມາເຂົ້າຮ່ວມຮຽງນະ ພີ່ຊິເປືອງເນາະໄປເຝົ້າມາໄວ້ໃຫ້ຖ້າຢູ່ ໜ້າອີດູເຖົ້າບາຕັນຫາຫຸ້ມຈຸມໂຈມນະ ກົວວ່າຊົ່ວວ່າສີມຸມຈາກເຂດເຄຫາ ຍ່າງກັບໄປວົນມາ ສັ່ງສຽງເຟືອງຟັນ ຂໍຈົບກັນທີ່ຫາ ໂຍຕິກາໄວ້ນີ້ກ່ອນ ແລ້ວບັດນີ້ ກັນສູ່ໂສກມີ 79 ພະຄາຖາຕອນ ທວນທວນຊິຍໍມ່ວນ ຊິໄຫວ້ດູ ສາທຸ ເປັນອັນວ່າຈົບກັນ ກັນອີຫຍັງເມື່ອກີ້ນີ້ແມ່?